ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเจอกันครับกับช่อง บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม มื้อนี้ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ถือโอกาสดีๆครับผม มาทักทายพี่น้อง ให้พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับตัวว่าวนี่ครับ โอ้นี่มามึงว่าวครับนี่ <laughs> ครับผม นี่นะครับ สำหรับอยู่หน้าผมนะครับ เป็นจุฬาขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับทักทายกันได้นะครับครับ ก่อนบ่าวเจ๋งคนอุบลสิแบ่งให้พี่น้องแต่ละจังหวัดนะครับไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะ วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับทักทายกันได้นะครับ ครับ ก่อนอื่นครับผม สำหรับว่าวชุดนี้ครับผมเฮ็ดขึ้นมาเทื่อแรก ตั้งใจสิเฮ็ดขึ้นมาทั้งเบิด สิบสองตัวครับ แต่ ช่วงนี้ฝนตกครับ ผมก็เฮ็ดงานอีหยังหลายๆอย่างครับผม ครับทั้งเปิดร้านอาหารครับนี่ครับครับ นี่ครับสิบตัวเฮ็ดได้สิบตัวครับ กะยังบ่ได้โพสต์ แบบว่าสิขายสิเปิดจองนะครับแต่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ ผมก็ถือโอกาสดีๆครับ สิเปิดไทยพี่น้องสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ เล่นอีหลีครับเปิดจองเลยนะครับสำหรับสิบตัวอยู่นี่นะครับ ผมก็แบ่งให้พี่น้องไปแล้วครับสองตัวครับ อ่าสองตัวนะครับแต่ที่หลักๆนี่คือตัวสีแดงนี่ ตัวสีแดงนี่นะครับ ไปแน่นอนครับเรียบร้อยครับผม ไปที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำไม่ได้กันครับว่าไปไสเนาะครับเนาะ ตัวสีแดงนี่คือมีคนจองวันที่เรียบร้อยครับ ครับ อยู่ในนี่ทั้งเบิดสิบตัวนะครับสิบสีคือมีคน เอาตัวนี้ตัวเดียว ตัวสีแดงตัวเดียวคือสิบตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดจองเลยนะครับเฮ็ดแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดจองคือทดสอบเรียบร้อยทุกตัวครับ คือล่องทุกตัวแล้วนะครับอยู่อยู่นี่ล่องทุกตัวทุกตัวแล้ว ครับแต่มื้อนี้ว่าสิให้เปิดให้พี่น้องได้จองกันครับ นี่ครับชุดร้อยห้าสิบครับพิมพ์เดียวกันเบิดทุกตัว ครับตัวนี้เพิ่งล่องเมื่อวานครับแต่ก็มัดไว้ นะครับคือการเบิดคือการเบิดนะครับสภาพงานผม สภาพงานวาวนะครับให้เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดครับสกายกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ นี่ครับสำหรับชุดนี้ครับ สำหรับใครสนอกสนใจ อยากจะเอาไปเล่นครับทักมาได้เลยครับผมทักมาครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ อากาศร้อนครับโอ้ร้อน ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมไม่ได้ครับแชร์ลงกลุ่มเกี่ยวกับกลุ่มวาวครับผม เกี่ยวกับการอนุรักษ์วาวนะครับเนาะอนุรักษ์ว่าว ร้อนครับอากาศร้อน อยู่บนฝนสิตก ครับ สวัสดีครับ พ่อพี่เบียดครับผม บอกเดียวกันเบิดเลยเนาะครับครับผมบอกเดียวกันเบิดครับแต่ยังบ่ได้เปิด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 ว่าสิขายนะครับเด้อ ครับ ก็อยากลอง ผมก็อยากถ่ายไว้ให้มันสิบสีเนาะพอได้เป็นภาพระลึกเนี่ยครับว่าเออ เจ้าของตั้งใจว่าจะเฮ็ดสิบสิบสีก็เฮ็ดได้อีหลีครับใช้เวลาเฮ็ดประมาณสามอาทิตย์ครับผม ครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับเบาวิวครับผมไปเรียนวิชานำเด้อครับมาครับผมมายินดีเด้อครับคนวารินครับคนอุบลคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ มีคนเอาเป็นที่เรียบร้อยครับผมบ่าวเจ๋งคนอุบลกะ แบ่งให้พี่น้องไปเล่นครับครับแบ่งให้ครับอยากให้ ก็จะใส่เวลาล่องอยู่สองสามเทื่อนะครับเนาะทุกตัวอยู่นี่เก้าเก้าโตเก้าสีครับก็คือว่าผมล่องเป็นที่เรียบร้อยทุกตัวนะครับ ทุกตัวเลยครับ ผ่านการล่องล่ม ทุกตัวเลยนี่ครับสภาพงานวาวนะครับเนาะ ครับพิมพ์เดียวกันครับบ่ต้องห่วง ครับ พิมพ์เดียวกัน ครับ การมัดครับการมัด นี่ครับการติด การติดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับให้ได้เบิ่งกันชัดๆครับ นี่ครับ ให้ได้เบิ่งกันชัดๆการมัดการติดนะครับเนาะครับ นี่นะครับการมัดการติด ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ในนี่เบิดครับสวยทุกตัวครับผมขอบคุณครับ นี่ครับ อากาศร้อนครับอยู่บนอากาศร้อนมากเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวสิว่าบ่าวเจ๋งคนบนตัวได้ครับว่าว่าวนี่ล่องมึงข้างบนครับตัวนั้นหกเมตร <laughs> ครับว่าวสื่อการล่องมาอย่างดีครับผมนี่ซักหัวครับขี้ดินก็ยังติดอยู่ครับ นี่ก็แม่นเบิดนี่ก็แม่นเบิดครับซักหัวครับให้เห็นเลยครับว่าต้องล้างออกว่า ว่าวสะอาดหรือบ่สะอาดนี่ครับ ล่องเบิดครับบ่ต้องห่วงทุกตัว นี่ครับมีหอดดินครับสวัสดีครับหลวงพี่ครับผม ครับล่องทุกตัวครับพิมพ์เดียวกันเบิดครับ แต่ปีกบางตัวนี่อาจจะบ่แม่นพิมพ์เดียวกันได้อาจจะมีคนละคนละพิมพ์แน่นะครับนี่ครับ สภาพงานเรา ครับ โดยรวมครับผมสำหรับไผมักสายจุฬาเนาะครับเนาะ สูตรเปิดช่องครับ มึงชุดนี้ไปเลยครับ เป็นยังไงครับ ครับ โอ้อากาศร้อนครับพี่น้อง เหงื่อแตกสวดๆเลย โอ้ตายครับเหงื่อแตก ร้อนเอาครับคือยังฝนสิตก นี่นะครับ ถ่ายไปครับ หน้าตาก็บ่ค่อยสดใสปานใดครับ <laughs> ครับช่วงนี้ ครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เฮ็ดว่าวทุกมื้อล่ะครับ ทุกมื้อ อ่า เดี๋ยวสิถ่ายข้างละอันนี้ให้เบิ่งเด้อ สิกลับทางให้พี่น้องเบิ่ง ครับ สิเป็นจั่งใดสำหรับว่าวตัวนี้ขึงเชือกไว้ก็คือว่าปีกบางเทื่อปีกมันอาจจะแบบ เป็นกับคอไม้อาจจะคอไม้เด้งครับเราต้องหาวิธีในการดึงให้ปีกมันได้ balance กันเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับข้างหน้าครับ ประมาณนี้ ย้ำนะครับว่าวทุกตัวอยู่นี่นะครับ สำหรับประกับไม้ลานนะครับผมอัดให้ทุกคนเลยครับสำหรับคนที่ คนที่อยากแดงผมไปเล่นเนาะครับเนาะ ผมอัดให้ทุกทุกขั้นเลยนะครับทุกๆคันเลยนะครับ ครับเป็นประกับไม้ลานให้เลยครับเป็นอย่างดีเลย ครับผม บ่มีกักบ่มีแพงบ่มีหวงครับ นี่ครับ พอได้แบ่งกันให้ไปเล่นไปร่วมกันสืบสานไปร่วมกันอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับใครอยากได้สูตรว่าวอยากได้หยังครับแค่เอาตัวเดียวไปนี่สามารถหูสูตรว่าวได้เบิดเลยครับ ครับ นี่นะครับ จัดให้ทุกตัวเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ถ้าถูกใจแล้ว ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับ ชุดนี้ครับหลังจากเซตชุดนี้ไปแล้วก็จะเป็นชุดว่าวสองห้องต่อนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะพี่น้องครับผมครับ ครับสภาพงานตัวว่าวของผม ครับ สำหรับไผมากสายเปิดช่องนะครับสูตรเปิดช่อง ครับพิมพ์เดียวกันเบิดครับ มีทั้งเบิดอยู่สิบตัวครับสิบตัวสิบสีครับ สีแดงแบ่งให้พี่น้องไปเรียบร้อยครับแต่พวกนี้ยังบ่ได้แบ่งไปนะครับ ครับ นี่ครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สำหรับสิบเก้าคนสิบเก้าท่านที่เบิ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ